สวัสดีค่ะ การแข่งขันของน้องวิภาวีสีทอง ทีมฮุนไดนะคะ พบกับทีมฮุงกุกในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซตนะคะ เซตที่หนึ่ง ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะคะ เซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนนเหมือนกันนะคะ สำหรับเซตที่สาม ก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คะแนนนะคะ ซึ่งดูแล้วเก่งทั้งคู่เลยนะคะ แต่ ฮุนไดก็มาสปีดเร่งรีบเอาตอนท้ายๆก็แซงนำไปได้ ทั้งสามเซตเลยนะคะ ก็ เป็นผลสำเร็จของน้องสาวไทยของเรานะคะ ทีมฮุนไดนะคะ น้องวิภาวีสีทองนะคะ ตารางของคะแนนก็ตอนนี้ก็ ฮุนไดก็ยังอยู่อันดับหนึ่งนะคะฮงกุกก็ยังอยู่อันดับสองเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอเชิญท่านได้ติดตามชมติดตามเชียร์น้องๆกันนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าติดใจคลิปนี้ก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ